คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีปีใหม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับผม
ค่ะอ่าปีพศ2565เนาะ
ครับผม
ค่ะอ่าเป็นจังใดกันเนาะค่ะอาแม่ก็พอ FC โทรมาว่าบ่อยากฟื้นปานใด
ครับ ข้อหาข้อพาไปครับผม
ค่ะ7459ก็ดังคักเนาะค่ะเนาะบ่มีแม้แต่เงาเลยค่ะท่านผู้ชม <laughs> เอาไหมค่ะ อ่ามื้อนี้น้ำเชี่ยก็สิพาไปตามแนวทางของปู่เมืองมหาเด้อค่ะ เพิ่นมาสองงวดแล้วเพิ่นก็เข้าอย่าลืมว่าเลขตั้งหลักเพิ่นมันซีซีโตวมันเกี่ยวกันทุกงวดเด้อค่ะ
ครับ
อ่าเราก็งวดแรกเพิ่นให้แปดสามตรงๆข้างล่างค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เลขเพิ่นก็เกี่ยวกันอีกค่ะแปดหกหกแปดซ้ำมาน้ำปูให้สามตัวอีกศูนย์แปดหกค่ะท่านผู้ชม เข้าสามตัวแตกเลยค่ะ เอางวดนี้ปูเพิ่นกะพร้อมแล้วเด้อค่ะน้ำก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขปูน้ำเชี่ยก็ขอกราบขอบพระคุณในตัวเลขปูที่มาเป็นแนวทางให้ทางช่อง YouTube น้ำเชี่ยอ่าได้ส่งต่อให้พี่น้อง FC ได้รับชมรับฟังสำหรับอ่าพี่น้อง FC ที่เพิ่นเข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้งวดวันที่ 17 มกราคมพศ 2565 ขอให้ได้ทุนคืนเด้อแม่เอ้ยพอ FC เอ้ยน้ำเชี่ยก็หมดหลายค่ะ เอาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียร์ในเด้อค่ะ ไปฟังปูกันเลยเนาะว่า
ครับผม
ปูเพิ่นให้ตัวใดค่ะ งวดนี้ค่ะ ปูกับนมัสการค่ะ
จ้าเจริญพรจ้า
ผู้กล่าวนมัสการครับผม
อาเจริญพรเสียงสองคนเลย
ครับ
ปูอัน
เป็นยังไงบ้าง
สวัสดีปีใหม่ได้บ่ค่ะค่ำเนี่ย
ได้ค่ะได้ได้
ก็ได้เนาะ
ครับ
ค่ะ น้ำเชี่ยยัน
จ้า
FC ว่าอั่นไปสวัสดีปีใหม่ปู <laughs> สวัสดีปีใหม่ค่ะ
อ่าจ้า
ครับ
ค่ะ อยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะ ปู
จ้าก็
ค่ะ
ปกติไปเรื่อย
ค่ะ ปูพี่น้อง FC ว่า ขอสมุดบัญชีปูเนี่ยค่ะ
ๆบัญชีผู้กาสิน้ำเชี่ยจัดการให้เราเด้อกันขอก็นั่นน่ะน้ำเชี่ยนั่นเป็นคนจัดการให้ให้ผู้ใดผู้ใดสิขอก็ขอกับน้ำเชี่ยเนี่ยอันอันใดมีที่บ่น้ำเชี่ยบ่รู้จักคือน้ำเชี่ยโทรมาบอก
ค่ะ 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 ค่ะ
ผู้ผู้ก็ส่งน้ำเชี่ยไป
ครับ
ป๊าด อันหลวงพี่เพิ่นก็ว่าสุดยอดปู่เมืองมหาแตกสามโตเลย ขนาดหลวงพี่ปริศนาดินี่ค่ะปู่
ครับ
โอ้ยปูก็มาเสียดายปูมันเล่นตรงปูบ่ได้นั่นและไอ้แปดหกกับดันซื้อดันซื้อบ่ได้ปูก็เลยบ่ได้อิหยัง
ศูนย์แปดหกปูจับไว้ให้พร้อม
แม่น086
ครับ
โอ้แม่นอยู่เด้อค่ะปู่
แปดหกตัวตัวที่ปูเต็งเลยปูกับมั่นใจข้างบนพอปูเนี่ยบอกว่าบนนี่อย่าจะทิ้งเพราะเลขตัวเก่านี่มันขันผิดแล้วมันสิบ่ผิดซ้ำ
ค่ะ
โอ
โอ
เพราะมัน้
้
หวยมันออกวันเก่าเลขชุดเก่าน่ะ
ปู่งวดนี้ออกวันวันจันทร์วันที่17ดิค่ะ ปู่
แต่วันที่เจ็ดวันจันทร์นี่ก็ครับก็คือสิบ่ยากไปหรอกแต่คันเฮ็ดว่าคันให้น้ำเสียไปน้ำเสียก็สิเสียใจหรอก
อ้าวสาธุค่ะปู่เอาลูกขอเด้อค่ะ
ที่โต
ปู่บานเลขตั้งหลักค่ะ
อ่าแต่ตั้งหลักไปเอาจุดนี้จุดนี้เอาตั้งหลักหกตัวไปก่อนเนาะ
ได้ค่ะปู่
หกตัวแล้วก็จังจับคู่
ค่ะ
จับคู่แต่ว่าเดี๋ยวหน้าเขาจะเอาสี่ตัวแล้วก็จับตัวตัดลงมาอีก
ค่ะ
ครับ
น้ำเสียก็สิรอเที่ยวหน้าสี่ตัวเกี่ยวกันนะคะ ปู่มักคัก
อ่า
ค่ะ น้ำเชี่ยพร้อมแล้วค่ะ ปู่
พอจะบ่เอาเตรียมเตรียม
ค่ะ เตรียมจด
เตรียม
บนบ่ปู
เอ่อสูตรชุดบน ชุดบน
ค่ะ
วันที่สามวันที่สิบเจ็ด
ค่ะ
ที่สิบเจ็ดมกรา
ค่ะ
ชุดบนสองแถวเด้อสองแถวละสามตัวอ่าแถวแรกสองสามสี่
ค่ะปู่ สองสามสี่
เก้าหกห้าแถวรอง
เก้า หกห้าแถวสอง
แล้วก็จับคู่เลยนะว่าต้องยืดเงา
อ่าค่ะปู
ครับผม
่ค่ะ
จับคู่ไปเลยเอาคู่สองหก
สองหก
สองเก้า
สองเก้า
สามหก
สามหก
สามเก้า
สามเก้า
สี่หก
สี่หก
สี่เก้า
สี่เก้า
ห้าหก
ห้าหก
ห้าเก้า
ห้าเก้า
เอ๊ะชุดแรกอ่านี่บนซ้ำนี่นะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ไอ้ตัวเด่นตัวตัวเด่นตัววิ่งบ่หรอกเนาะให้มันเสียวอยู่
เอาอยู่ปู
เอาอยู่ค่ะปู่
ตัวเด่นเขาตี
ค่ะ
เด่นบน เด่นบนซีกับเก้า
เด่นบนสี่กับเก้า
อืมวิ่งซี
ครับผม
วิ่งสี่อู้ค่ะปู่ได้เฮ่เนี่ยค่ะ
เออ ต่อไปก็สิเป็นชุดล้างเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ชุดรางมีชุดรางเลยหกตัว
ค่ะ
รางเลยหกตัวราง แถวแรก
แถวแรก
เจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์
อ่า แถวสองแถวสองสองสี่หา
สองสี่ห้าแถวสองค่ะ
ครับผม
จับคู่
ค่ะ
เจ็ดเก้าศูนย์เก้า
เจ็ดเก้าศูนย์เก้า
สองเจ็ดสองศูนย์
สองเจ็ดสองศูนย์
สี่เจ็ดสี่ศูนย์
สี่เจ็ดสี่ศูนย์
ห้าเจ็ดห้าศูนย์
ห้าเจ็ดห้าศูนย์
ครับ
แล้วก็แล้วก็สิเดินลางเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เดินลางวิ่งลางหลักหลักลางเดินลางศูนย์กับหา
เด่นล่างศูนย์กับห้า
เด่นล่าง ศูนย์กับห้า
วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์ลูกดิก ครับ โอ้เหล็กปูคือน้ำเชี่ยปูหวายดีน้ำเชี่ยจีพอใจเลยที
เออปูเพิ่นดูดุกดิกมาแล้วปู
ทุกดิกศูนย์ห้า
ค่ะ
เดี๋ยวจะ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 ถิ่มได้อตามได้องวดเนี่ยตัวของทุกทีกัน
ครับปู
อืมอย่าอย่าถิ่มเด้อค่ะท่านผู้ชม ปูเพิ่นแยกบนล่างให้พร้อมค่ะ
เน้น เน้นลางเน้นลางศูนย์หลักหน่วย
ค่ะ
ปูมีเน้นในในที่ว่าน้ำเชี่ยสองตัวบนล่าง
อันบนมีเน้นให้ลูกให้หลานบ่ค่ะ ปู
บนเดี๋ยวเอาชิดหนาเอา
อ๋อ
พร้อมกับไปที่ตัว
โอ้
พร้อมสามตัวพร้อมกับสี่ตัวที่น้ำเชี่ยอยากได้หลายค่ะ
ครับ อันนี้เอาเลขตั้งรักสุดเต็มไปก่อนเนาะ
เออเราก็จะ อาจจะอาจจะมีสามตัวไปพร้อมน้ำ
แม่น ค่ะสามตัวรอดเด้อค่ะ
ครับปู
ปู
อ่า
แต่ว่าอ่าพี่น้องก็สิว่าเลขปูหลาย แต่ว่าอันนี้เพิ่นเอามาให้เบิ่งชุดเต็มเด้อค่ะ เดี๋ยวอ่าปูเพิ่นสิถอดจากหกเอ่อ
เลขตั้งรักหกตัว
เลขตั้งหลังหกตัวสิ
จากหกตัวเหลือสี่
ให้เลี้ยสี่ตัว
อืม
ครับผม
จับคู่ก็สิมาประมาณบนรางบ่เกินนะสามสี่หางหรอก
ค่ะ
ครับผม
บนราง
ค่ะเอ่อของปูสิเป็นสูตรแบบนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เขาซ้ำ
แรกแรกที่เฮ็ดมาให้นั่นคือให้เบิ่งที่มาคือหรอกอย่างเขาว่ากูเอาของเขามาเฮ็ดนะเอาของเขามาหลอก
ค่ะ อ้า
ครับ
บ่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 มีผู้ใดว่าเด้อปูมีปูผู้เดียวที่จับสามตัวถือกงวดนี้ทุกทุกหม่องเลยปู
ซื้อทู ของแท้เลยผ่าน
ทุกทุกหม่องทุกทุกบ่อนเนาะ
กูเห็นว่าสอง สองตัวมันอยู่จมือเขาบ่ได้นะ
ครับ
จมือเขาอันหมูทั้งแปดหกทั้งแปดแปดหกงวดนี่กูก็ซื้อบ่ได้โอ้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มึงบ่ได้เขาเขาจ่ายคืนนึงกูก็เลยบ่บ่ซื้อ
ค่ะ โอ
เลยบ่ได้เงินจ่อย้มา
ย ค่ะ ปู่
จะได้คิดเอาสามตัวมาสู่
ครับ
บัดนี้ แต่ว่าคันคันปู่ได้ได้แล้วพร้อมแล้ว โทรมาหาน้ำเสียน้ำเสียสิโทรคืนเด้อค่ะ ปู่
อ่าเอาหมดเนี่ยปกติแต่มือน้ำเชี่ยว่างเวลาไหนเนี่ยก็โทรหาได้
อันได้หมดค่ะ ปู่ว่าแต่ปู่โทรหาค่ะ
อ่ากลางคืนก็ได้แมันวะ
ได้ได้ค่ะ ปู่
อ่า
เพราะว่าน้ำเชี่ยบ่อยากโทรไปก่อน เพราะว่ามันสิเป็นการแบบว่าเร่งรัดปู่เกินไปอะค่ะ
บ่บ่เร่งบ่เร่งปูพร้อมตั้งแต่ว่าตั้งแต่มื้อคืน
ค่ะ อันอันที่ว่าอั่น
หวยออกมาปุ๊บ หวยออกมาปุ๊บนะ
โค้งสุดท้าย
ฮอดที่สามที่สี่นี่ก็จบแล้ว
โอ้ที่ว่าโค้งสุดท้ายเนาะปู่เนาะบัดนี้
อ่า
น้ำเชี่ยก็สิรอ
ของปูบ่มีหยังนอกคันแล้วหลังจากบ่ายมามาแตบ่ายออกมาหาทำ
ค่ะ ค่ะ
โทรได้ตลอด
โอ
มีมีมือนี่สิมีเจริญพงษ์นุ่นข้ามปี
้ ค่ะ
ครับ
เอาปู่บาดนี้ลูกก็สิท่าเลขสี่ตัวเกี่ยวกันเด้อค่ะ กับโค้งสุดท้ายกับอ่าสามตัวค่ะ
จ้าจ้า
ครับ
อันน้ำเชี่ยขอกราบขอบพระคุณปู่อยู่ดีมีแห้งเด้อปู่ปีใหม่แล้วค่ะ ปีหกห้าแล้วค่ะ ปู่
อ่าขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนได้น้ำเชี่ยทั้งสอง
ค่ะ ค่ะปู่
ครับผม
นะ
สาธุค่ะปู่
สาธุครับ กราบนมัสการครับ
เจริญพร
กราบนมัสการค่ะปู่
อ่าเจริญพรจ้ะ
เอาค่ะท่านผู้ชม อ่า เพิ่นก็ให้อืมตามสูตรปู่มาให้เบิ่งก่อนเนาะ
ครับผม
ค่ะ ทุกๆงวดเพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ พี่น้องก็สิว่าปาดคือหลายแท้ก็เดี๋ยวเพิ่นสิมาถอดให้เบิ่งอีกค่ะ คือจั่งเลขสามตัวน้ำเชี่ยก็แซวปู่อยู่ปู่ก็จับหลายแท้
ครับน้ำเชี่ย
ก็เข้า
เบรกเลขปูอยู่นี่ เมื่อกี้ไปอัดพอเจ้าหอนี่ มาทางเดียวกันอยู่ดิ
เตี้ย
แม่นเมื่อบางหันพอเจ้าหอกับแปดหกกันบ่
เอาเดี๋ยวเด้อ
งด
อ่าอันที่ว่าสามตัวที่ว่า
บ่เพิ่นเพิ่นจับให้
พอ บ่แม่นที่ว่าสามตัวที่ว่าพ่อหลวงสอนสูตรให้เจ้าหั่นแหม
อืม
เจ้าได้สองสามสี่
แม่นเป็นแถวบนปูเลย
ปู่ก็ได้ ปู่ก็ได้สองสามสี่คือกันค่ะ เอ้าบาดนี้ คือสิมาสองสามสี่ส้นบนคักแท้น้อบาดนี้
ครับ เอาพอเจ้าหอเพิ่นก็มาในทิศทางนี่แหละเมื่อกี้ที่อัดเพิ่นไป
อืม
เพิ่นให้ซ้อมๆเบิ่งซื่อๆเลขตั้งหลักเพิ่น
แต่ว่าจั่งใดข้อยข้อยรอปู่เมืองมหาที่ว่า เลขสี่ตัวมันสิไปเกี่ยวกัน
อืม
ข้อยมักคัก
จับมาเน้นๆเลยเนาะ
แม่น
จับง่ายพร้อม
สี่ตัวเนาะเจ้าเกี่ยวเอาได้จักคู่เท่านั้นล่ะ
เออ
อืม
เอาพี่น้อง
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะปู่แม่
ครับ
อ๋อก็ท่านผู้ชมโซกันให้ฟังค่ะ ปู่เพิ่นก็มีผู้เดียวเนาะเขาสามตัวเนาะ
ครับ
ว่าถูกหม้องถูกบ่อนเลย
สามตัวตรงๆเลย สามตัวแล้วก็สองตัวเนาะ
ค่ะ อืม แน่นอน เอาค่ะท่านผู้ชม
เน้นๆ
สมมุติเอ่อบัญชีพี่น้องก็โทรมาหาน้ำเสียเด้อค่ะ เบอร์โทรก็
ศูนย์เก้าสองห้าหกหนึ่งห้าแปดหนึ่งเจ็ดเด้อครับผม
เอาไม้สาๆแหน่
ศู 092 561 5817 ครับ
ค่ะ สมุดบัญชีปู่เพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากหาลงค่ะอ่าให้พี่น้องโทรมาหาน้ำเชียน้ำเชียก็โอนไปให้ปู่อ่ามันหม้องใดที่พี่น้องเพิ่นนั่นบอกน้ำเชียโอนไปให้น้ำเชียก็เฮ็ดตามเบิดเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าปู่โค้งสุดท้ายพร้อมเด้อค่ะอ่าเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จ สาธุสาธุสาธุค่ะ พี่น้อง FC ที่เพิ่นติดตามทางช่อง YouTube น้ำเชียในงวดวันที่อ่า17 มกราคมพศ2565 ขอให้พี่น้องถูกหวยรวยเงิน งวดนี้ให้ได้ทุนคืนเด้อค่ะ ขอทุนก่อนค่ะ <laughs> กำไรก็คันสิจัดให้ก็เอาอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมงวดนี้อ่าพี่น้องเพิ่นกระถาคือกันเด้อกำไรเทิงทุนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ